อ่ะเป็นไงวันนี้ค่ะจะมา ร่วมโชว์จะมาโชว์เปิดเลย
ครับก็โหคือเข้ามานะนึกว่าแบบเฮ้ยนี่เราอยู่ในกลางสยามหรือเปล่าไม่ใช่นะเราอยู่ในสวนดอกไม้เราอยู่ในสวนดอกไม้ที่เขาแบบว่าจัดออกมาแบบได้ดีแบบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเออ
ใช่ครับ decorate สวยมากครับ ก็งานวันนี้เริ่มต้นวันแรกเป็นวันแรกเลยที่ลานพาร์คพารากอนนะครับผมเขาก็จัดต้อนรับ
ใช่
summer ให้แบบว่าทุกคนได้มาแบบถ่ายรูปมาเที่ยวกันไม่รู้จะไปไหนนะครับ
อืม
มาเที่ยวลานสวยๆถ่ายรูปชิงสวยๆแล้วก็ไปเที่ยวในห้างพารากอนได้
ใช่ก็คือถือว่าตรงคอนเซปต์
ครับ
ใช่เพราะว่าเป็นสยามพารากอน Summersive Happiness in Full Bloom คือสวนดอกไม้นี่คือต้องมาจริงๆเพราะว่าแบบเขาจัดแบบ decorate ไว้แบบถ่ายรูปได้แล้วก็เขาแบบมีกลิ่นคือสิ่งที่ผมประทับใจมากคือตอนอุ้ยพี่อู๋ผมได้กลิ่นอะไรแบบหอมๆแล้วไม่ใช่แค่กลิ่นมีเสียงนกเหมือนเราอยู่ในสวนจริงๆอ่ะพี่
ใช
เออ่
รู้สึกไงบ้างที่แบบว่ายกส่วนไว้ที่พารากอนเลย
โห
ใช่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่ง feel คือบางคนอ่ะต้องไปแบบไปเที่ยวถึงสวนนงนุชอะไรเงี้ยมันก็ขับรถไปไกลไง
ส่วนไหนนะครับ
สวนนงนุชเราไม่ต้องไปไกลขนาดมาตรงนี้ก็ได้
<laughs> ไม่รู้จักด้วย โอเค
อีกอย่างอ่ะคือต้องบอกว่าเดี๋ยวมีศิลปินมาผลัดเปลี่ยนมาโชว์ทุกวันเลยที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าใช่
ระหว่างช่วงสงกรานต์นะครับต้อนรับปีใหม่ประเทศไทยเนี่ยก็มาร่วมงานที่นี่ได้ลานพาร์คพารากอน
ใช่ เขาจัดตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่16เมษายนเลยก็คือถือว่าจัดหนักจัดเต็มก็คือวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้มาโชว์
ใช่มาโชว์เปิด
มาโชว์เปิดด้วยโอเคตื่นเต้นอยู่นะ
ครับ
ตื่นเต้นเพราะว่า
เป็นไงบ้างอ่ะแฟนคลับมาเต็มเรารอเต็มเลย
คือมันตื่นเต้นเพราะว่า นี่คือช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเหรอ มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
วนมาอีกปีหนึ่งแล้ว
ใช่มันเร็วมากเลยฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าวันนี้เราได้มากลับมาเล่นโชว์เปิดในเทศกาลสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งก็โอ้โหดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
แล้วจากนี้งานนี้ยังมีโชว์จากต่างประเทศด้วยมา
ใช่เป็นโชว์ผีเสื้ออลังการนี่ก็คือแบบว่าเห็นเลยว่าทั้งหมดเนี่ยพี่ๆเขาแบบว่าไม่ใช่คนไทยเราดูแล้ว
อืม ใช่
ก็แบบว่าอุ๊ยมัน Amazing มากๆก็คือมาถ้ามาบังเอิญเจอเขาก็ถ่ายรูปได้
ใช
มาดูกั่นได้ที่นี่ครับ
ครับผม
เรียกว่ามาพารากอนจบครบที่เดียว
ครับ
ใช่พารากอนคือจบครบที่เดียวเลยไม่ว่าจะกินเที่ยว
ใช่ช้อปปิ้ง
ช็อปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้มาได้
นี่แล้วก็มาแบบว่ามาฟังเพลงมาแบบดูแบบบรรยากาศช่วงนี้ด้วยช่วงสงกรานต์นี่เขาที่เขาแบบสยามพารากอนตั้งใจทำมากๆก็ยังไงก็มาร่วมเที่ยวมาถ่ายรูปที่นี่ได้ก็เป็นอีกเฮ้ยนี่ไง
ใช่ ไหมล่ะ
เริ่มมาและของแท้ของจริง
ของแรกเหรอของแรกเหรอ
ของเขาแรงจริงๆนะฮะก็มากันได้ที่สยามพารากอนนะฮะผมช่วงแบบสงกรานต์นะฮะหน้าร้อน
ใช่ถึงจะบอกว่าหน้าร้อนก็จริงแต่ว่าบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้คืออากาศดีนะ
ใช่
คือแบบไม่ได้โกหกเลยให้สาบานก็ได้
ก็จริงเป็นช่วงหน้าร้อนที่ใครเข้ามาที่สยามพารากอนก็มีแต่คนน่ารัก
เอ
เออ
อ จัดตั้งแต่วันที่16จนถึงวันที่
10 นิด
10 ถึง16
อ๋อ
วันนี้ถึง16
เอาใหม่ไม่
5 4 3 2
จัดตั้งแต่วันที่10ถึง16เลยยาวๆไปเลยนะครับ
ยาวๆไปเลยครับ
มาปิดด้วยกันเนาะ
ใช่มาเปียกไปด้วยกันมาพร้อมเปียกหรือยังอะวันนี้พร้อมเปียกยัง
วันนี้แบบว่าเขาเรียกว่าแบบว่าเซิร์ฟไปก่อน
ยัง ไม่พร้อมใช่ไหมพี่
แต่วันนี้ spoil นิดนึงข้างหน้าเปียกแน่
เออ ไม่พร้อมเดี๋ยวพี่อยู่ตรงไหนฮะ ข้างๆข้างหน้าเลยใช่ไหมโอเคได้เลยพี่
ข้างหน้าด้วย เดี๋ยวต้าห์อู๋เปียกไปด้วยครับ
เตรียมตัวครับ
อ่ะโอเค
อ่ะพูดถึง ซิงเกิลใหม่ของเราสองคนใหม่คะซิงเกิลเดี่ยวทั้งคู่เลย
ครับ
ของพี่ออฟโรดจะ2 ล้าน
ครับ
2 ล้านวิวแล้ว
ซิงเกิลใหม่
กระแสตอบรับ
อ่า ค่ะกระแสตอบรับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเราดีใจมากๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคยอดวิวมันแบบว่ามันเติบโตขึ้นเร็วมากๆเลยนะฮะมันก็เป็นอะไรที่เฮ้ยเราทำเพลงออกมาครั้งนี้กระแสตอบรับแบบเฮ้ยทำไมแฟนๆแบบว่าฟังกันเยอะมากแล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งก็แต่แบบ400,000แล้วก็แบบโหเฮ้ยเราดีใจอะที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วมันมีคนแบบตอบรับเราดีขนาดนี้ครับ
ส่วน
ชื่อเพลงคือผิดแผนใช่ไหมแต่ว่าแผนโปรโมทที่ผิดแผนหรือเปล่า
ผิดแผน แผนโปรโมทนะฮะยังไม่เสร็จนะฮะยังมีอีกเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวมีอะไรออกไปให้ทุกคนได้ดูครับ
ของพี่โอเองนะคะเพลงโหลยโถ้ย
ก็ต้องบอกว่าน้องหลอยถ้วยไม่หลอยถ้วยนะครับ
เอ
ก็เพิ่งล้านวิวไปเองก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแฟนเพลงด้วยหรือว่าใครที่ผ่านมาฟังเพลงนี้ด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งเพลงน่ารักน่ารักที่แบบว่าเสิร์ฟในซัมเมอร์นี้ให้ไปจังหวะสนุกสนุกกันก็ไปทำ
อ ใช่
playlist ต่อกันได้เลยแบบผิดแผนหลอยถ้วยอะไรเงี้ยมัน combo กันแบบดีมากเลย
จริงก็หาเป็นเพลงข้างรัก
หลายคนสงสัยว่าทำไมแบบแต่งลุคอาม่าเลย
คือจริงๆอยากแต่งเองทุกลุคอยากเล่นเองครับแต่ว่ามันไม่ทันมันได้แค่อาม่ากับอาหลานคนนั้นคืออยากจะเล่นเองแต่ว่าคือมันแต่งหน้าแต่งตัวไม่ทันจริงๆอะแค่อาม่าก็สักพักหนึ่งแล้วอะฮะ
<laughs> ใช่
ใช่
เขินไหมคะเขินไหมตอนแต่ง
ไม่เขินน่ารักตลกดีคือไม่เคย แต่งเป็นอาม่าและแค่รู้สึกว่าพอเป็นอาม่าแล้วแบบคือโทรหามาม่าเลยมาม่า
นึกถึงอาม่าปะ
บอกว่า มาม่าบอกสมัยป๊าป๊าเขาเล่นเป็นเหล่าทิวเหล่าทิวคือตลกในคณะงิ้วป๊าป๊าก็ชอบแต่งเป็นอาม่าเอียซออะไรอย่างเงี้ยมาม่าบอกว่าทำไมไม่ใส่ลงทรง
อ่า อืม
บอกว่ากล้ามมันใหญ่ไป
อ่า
แล้วนึกถึงอาม่าตัวเองปะ
นี่ก็
ที่แบบว่าชอบไปแกล้งเขาตอนเด็กๆอ่ะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเลยใช่ปะ
แต่อาม่า twerk ไม่ไหวแล้วตอนปวดหลัง
แล้วซึ่งก็มีทำ challenge ด้วย
ใช
ใช่
่
ใช่เดี๋ยวเพิ่งลงไปเดี๋ยวจะลงไปเรื่อยๆฮะก็ไปเปลี่ยนหน้ากันได้เป็นอาม่า
ใช่
มันมี challenge คู่ไหมยัง
มีแล้วอุ้ยเสียงปริ้น
มีแล้วใช้เล่นคู่
challenge คู่ไม่มีเพิ่งเต้นลงไปด้วยกัน
เพิ่งเต้นลงไปด้วยกันวันนี้โหลย
น่ารักน่ารัก
มีโอกาสจะได้เห็นออฟโรดแต่งชุดอาม่าไหม
โถ้ย
เอารถแต่งเป็นอาม่ามาสักเวทีหนึ่งได้ปะ
อ่ะมาดีเดี๋ยวผมไปเป็นอาม่าให้
เอาพูดแล้วนะ
เอาแล้ว
แต่งมาเป็นอาม่าสักเวทีหนึ่ง
เดี๋ยวไปเป็นแต่งไปเป็นอาม่าเดี๋ยวไปยืนลำอยู่อย่างเงี้ย พี่ก็ร้องไปเต้นไปเดี๋ยวผมแต่งให้
อ้าวพูดแล้วนะ
เอาแล้ว
ได้
เมื่อไหร่
คุณยายโรดคุณยายโรด
เมื่อไหร่ดีเมื่อไหร่ดีไม่รู้เดี๋ยวรอดูหาโอกาส
ได้เดี๋ยวเราหาโอกาสคุณยายโรส
ได้
ถ้าอย่างนั้นแบบในเทศกาลสงกรานต์นี้มีสิทธิ์ที่จะได้ยินเพลงโหลยถ้วยกับผิดแผนทุกเวทีไหมคะ
โอ้
ทุกเวทีผมว่าทุกเวทีช่วง
ใช่ผมพาไปทุกเวที
มันเป็นช่วงที่จะได้เจอคนเยอะก็ต้องเอาเพลงเราไปเสิร์ฟหน่อย
ใช่แล้วบวกกับเราเพิ่งออกเพลงกันมาด้วยนี่ถือว่าเดือนนิดๆของผมเดือนนิดๆของพี่อู๋ก็หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนพอดีก็ถือว่าแบบโอ้ยไล่เลี่ยกันนะฮะ
ใช่ ใช่อีกนิดนึงเดือนหนึ่งละ
อีกนิดนึงใช่ใกล้จะเดือนหนึ่ง
เราปล่อยวันที่25
ใกล้จะเดือนหนึ่งแล้ว
ใช่ใกล้ละ
ใช่ใกล้จะเดือนหนึ่งแล้ว
ใกล้แล้ว
เพลงเดี่ยวมีแล้วเพลงคู่
จะมีอีกไหมคะ
อุ้ยอันนี้ก็ต้องรอดูจากข้างบนจริงๆอยากมีนะคือเรามีเพลงคู่จริงแต่จริงๆแล้วเรา perform ได้นะเราน่าจะมีเพลง perform คู่กันสักอันหนึ่ง
เออจริงเป็น
feel แบบว่าแบบก๊อปไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ
อะไรนะอะไรมันมีบอยแบนด์อะไรคู่ๆกันอีกนะฮะ
อ
ก๊อปไม้
จะเก่ากว่านั้นฝันดี
โฟมด
ฟันดี้ฟันเด้ง
ถ้าพี่พูด
โทษนะครับพี่ฟันดี้ฟันเด้ง
โอ้โห
รู้เลย
อะไรแบบนี้แล้วไม่เราไปเวโฟมดน่ารักเฉยเลย
ชูปิดู
RS ตั้งสี่อย่างนั้นนะ
เออไม่สามคำไง
อ๋อได้อยู่
เออได้อยู่
อ่ะคำถามต้าห์อู๋ถึงเรื่องที่ในโซเชียลที่เรื่องที่มีคนมาถามเรื่องรสนิยมทางเพศ
ครับ ครับ
อืม
รู้สึกไงบ้างกับคำถามนี้
คือผมมันไม่ได้รู้สึกอะไรคือเรื่องมันเกิดจากว่าแบบว่าแฟนคลับเนาะแล้วเราก็ไปแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาบอกว่าทำไมเกรุกถึงชอบใส่เสื้อซูซี่เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เลยไปแซวกลับว่าก็มันเท่นี่ครับอะไรอย่างนี้แล้วแค่รู้สึกว่ามันก็มีคนมาแบบว่ามาพูดประมาณว่าเอ้ย
อืม
แต่ทรงนี้ไม่น่าจะเป็นลุคนะคือเรารู้สึกว่าการพูดของเราอะสมมติว่าเราจะบอกว่าเราเป็นอัตลักษณ์อะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันมาจากปากเราแต่เราแค่รู้สึกว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งมาจัดว่าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณเป็นผู้ชายแต่มีคนบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายนี่
อืม
แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นอะไรถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆเรื่องเพศผมว่ามันยิ่งเรื่องของรสนิยมมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องบนเตียงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนในเมื่อคุณไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กับเขาคุณไม่ได้ที่จะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องไปจัดเขาว่าคุณเป็นรุกเป็นลับหรือมีผลอะไรผมรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัดคนอื่นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะปี
ถูกต้อง
2025 เนาะแต่ละคนอ่ะมันเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้แล้วเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วในปีนี้ปีอะไรแบบนี้ทุกคนโลกมันกว้างมากอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าความมันลื่นไหลจริงๆแล้วก็มันเป็นเรื่องแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ personal มาก เอาใหม่
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
อ่ะแล้วผมก็แค่รู้สึกว่า พอมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง personal แล้วก็ละเอียดอ่อน มีคนจำนวนหนึ่งแล้วกันหลายๆคนแล้วกันที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ comfort ที่จะมานั่งบอกคนอื่นว่าเอ้ย
อืม
เราไม่ใช่ straight แล้วนอกจากที่ไม่ใช่ straight แล้วระบุไปถึงรสนิยมทางเพศอีกหรือว่า เรื่องบทบาทบนเตียงผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มัน
อืม
beyond กว่านั้นมากเพราะฉะนั้นการไปบอกว่าเฮ้ยในเมื่อเขากล้าที่จะพูดออกมาแล้วว่าเขาเป็นอะไรแล้วคุณแค่รู้สึกว่า
อืม
เอาลุคของเขาอะภาพลักษณ์ของเขาว่าไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณคิดอะไม่ได้ตรงกับเฮ้ยคุณแล้วคุณไปจัดเขาว่า
อืม
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่อะอย่างนี้เป็นลับอะไม่มีทางหรอกซึ่งคุณจะรู้ได้ยังไง
เออ
ถูกไหมฮะ
มันรู้สึกแย่ไหมจริงแล้วพอด้วยความที่แบบเขามาพูดอย่างนี้อะไรหลายๆคนที่ ไปคิดต่อคิดต่อแล้วพูดต่อๆไปเรื่อย
ผมไม่รู้สึกแย่อะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะเรื่องแบบเนี้ย มันอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่แค่รู้สึกว่าผมรู้สึก รู้สึกแล้วกันว่ามันมีคนที่เขา struggle กับเรื่องแบบนี้ การที่แบบว่านอกจากตัวเองจะต้องกล้าที่จะต้องอยู่ในสังคมที่พอมันเปิดแล้วอะ
อืม
แต่ดันไปโดนกดทับจากคนในคอมมูด้วยกันว่าโอ๊ยออกสาวขนาดนี้จะเป็นรุกได้ยังไง หรือว่าสภาพแบบนี้เหรอจะไปอย่างนั้น ทุกคนครับผมยาวมีงูเขาก็ลุกได้สมัยนี้ถูกไหมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วอย่าไปตัดสินคนอื่นเลยเขาเป็นยังไงเขาเลือกที่จะเป็นได้หรือวันสักวันหนึ่งเขาเป็นคู่นอนของคุณ คุณเข้าไปจัดกับเขาหรือว่าไปคุยกับเขาเป็นเรื่องบนเตียงละกันเป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องที่เป็น personal และเป็นเรื่องภายใน private zone ของคนสองคนละกัน
ครับหรือว่าถ้าคุณคิดอ่ะไม่ต้องพิมพ์ออกมาก็ได้คิดไปตัวเองอยู่กับตัวเองเขาพอฮะไม่ต้องไปทำให้คนอื่นรู้สึกหรือว่าคนอื่นเห็นในความคิดของตัวเองแค่นั้นเองฮะให้เกียรติกันก็พอครับ
ใช่
เราโกรธแทนต้าห์อู๋ไหมพอได้เห็น
จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ อย่างที่พี่อู๋พูดไปทั้งหมดเลยฮะมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัดคนอื่นอ่ะ
ใช่แล้วมันไม่ได้น่ากดเราแค่รู้สึกแบบว่า มันถ้าเกิดกับเราอ่ะเราเป็นคนเข้าใจไงว่าเขาอาจจะไม่เคยเจออะไรแบบนี้แต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนแบบนั้นจริงๆนะที่อย่าไปจัดกันเลยมันมีคนที่แบบว่าอย่างผมอ่ะคือคุณจะบอกว่าคุณจะเรียกเราอะไรก็ได้มันแล้วแต่เพราะสุดท้ายแล้ว
อืม ครับ
คุณไม่มีทางรู้จริงๆว่าเราเป็นยังไงใช่อีกอย่างหนึ่ง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเวลามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะทุกคนมันกลายเป็นว่าคนที่เขารู้สึกว่าเขามีความปลอดภัยแล้วที่จะใช้ในสังคมที่มันเปิดกว้างในปีนี้ กลับรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วจริงๆแล
ยังไงดี
ไม่กล้า
้วพอเราไม่ได้ตรง stereotype จริงๆแล้วที่ในภาพในหัวของคนที่เขาคิดอ่ะ เราจะกล้าเป็นแบบนั้นไหม
อืม
จริงๆอยากบอกหลายคนที่มันชอบมาถามนี้หรือตั้งคำถามต่างๆนานา
ผมว่าจริงๆมันสมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องเสียหายแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ก็
คือมันเป็นเรื่องที่ acceptable ยอมรับได้แล้วไม่ว่าจะเป็นใน community straight หรือว่า community LGBTQA+ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมว่ามันอยู่ที่เรื่องของการเคารพพื้นที่ส่วนตัวแล้วกันเพราะว่าเรื่องบทบาทบนเตียงครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ private มันไม่ใช่แค่เรื่องเพศมันต้องแยกกันให้ออกรสนิยมทางเพศกับการแสดงออกทางเพศมันไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกันเสมอไปบางทีการแสดงออกทางเพศอีกแบบหนึ่งเขากล้าที่จะแสดงออกแบบนี้แต่รสนิยมทางเพศของเขามันเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปจัดเขาเพราะว่าคุณไม่รู้เลยจริงๆว่ารสนิยมทางเพศของเขาจริงๆคืออะไร
อืม
ใช่แต่ว่าเคารพในการแสดงออกในเพศของเขาที่เขาแสดงออกมาถ้าเขาอยากจะเป็น straight จงเคารพว่าเขาอยากจะแสดงออกเป็น straight แม้ว่าบทบาทบนเตียงของเขาจะเป็นยังไงก็ตาม
อืม
หรือว่าถ้าเขาอยากจะแสดงออกเป็น LGBTQA+ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะแสดงออกบทบาทบนเตียงของเขาเป็นไงก็ตามไม่ควรไปจัดกัน
ครับ
แต่ในเมื่อวันนี้ผมมาบอกว่าเอ้ย วันนี้ ผมเป็น L นะคุณก็จะต้องเคารพที่เขาเลือกที่จะเป็น L คุณไม่ควรไปจัดเรื่องบนเตียงของเขาเพราะมันไม่ใช่เรื่อง
อืม
ของคุณมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆและอีกอย่างหนึ่งมันเลือกที่จะเป็นได้จริงๆของแบบนี้มันอยู่ที่การตกลงกันกับของคนสองคนจริงๆ
อืม ครับ
ผมรู้จักเพิ่มเลยครับ
เคลลี่ครับชัดแล้วชัดแล้วที่พูดมาทั้งหมดผมว่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เนี่ยแชร์คำพูดพี่อู๋แชร์ต่อได้เลย แล้วก็อยากให้พูดให้กำลังใจกับใครหลาย ๆ คนครับ เป็นตัวเองไปเลยฮะไม่ต้องสนใจครับ เป็นตัวเองแล้วมีความสุขก็พอแล้วครับ
โอเคค่ะมาจบละ